ราศีพฤษภ การงานช่วงนี้คิดเยอะมากเกินไป จนทำให้คุณสับสนและลังเลใจสูงมาก อารมณ์ไม่แน่นอน อารมณ์ไม่ค่อยดีบ่อยๆค่ะ การงานอาจจะเกิดปัญหายุ่งยากที่เกิดจากตัวคุณเอง หรือเพื่อนร่วมงานเป็นต้นเหตุ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ การเงิน ช่วงนี้คุณชอบใช้เงินไม่ค่อยคิด และยังมีเพื่อนหรือพี่น้องมารบกวนเรื่องทรัพย์สินเงินทอง มีเพื่อนมากและมักเสียเงินเพราะเพื่อน เสียเงินเพราะการเข้าสังคมค่ะ ความรัก คนโสดอาจจะต้องทำใจหรือเผื่อใจไว้บ้าง เพราะอาจจะพบกับความผิดหวัง ไม่เป็นอย่างที่ต้องการ สิ่งต่างๆที่ทุ่มเทลงไป อาจจะเกิดความผิดหวังได้ง่ายค่ะ ท่านต้องการดูดวงกับอาจารย์รตีแบบส่วนตัว ผ่านแอปพลิเคชัน LINE สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 094-354-5445